สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้พี่ไอซ์จะนำสาระความรู้มาฝากน้องๆนะคะ ถ้าพูดถึงมันฝรั่งทอด ช็อกโกแลต ปลาเส้นปรุงรส เยลลี่ โอ้ยแต่ละอย่างเป็นขนมสุดโปรดของพี่ไอซ์เลยล่ะค่ะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงจะชอบเหมือนพี่ไอซ์ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้พี่ไอซ์จะมาบอกว่าขนมอร่อยๆรูปลักษณ์ชวนชิมพวกนี้ มีอันตรายแฝงอยู่อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ มีผลวิจัยพบว่าขนมกรุบกรอบที่มีคนชอบมากกว่า เจ็ดร้อย ชนิด มีส่วนประกอบรสชาติที่หวานหรือเค็มจัด มีมันเยิ้มจากการทอด ซึ่งคนที่ชอบรับประทานขนมพวกนี้จะมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคเบาหวาน หัวใจ ขนมเหล่านี้กำลังเป็นต้นเหตุให้เด็กไทยมีปัญหาเรื่องไขมัน ซึ่งพบเด็กไทยมีปัญหาเรื่องไขมันและน้ำตาลผิดปกติ ซึ่งมาจากความอ้วน ส่วนสาเหตุมาจากการรับประทานขนมเป็นเวลานานสะสมกันเป็นเวลานานๆนั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะขนมพวกนี้เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน พอสะสมในร่างกายเรานานๆเข้า จะเกิดผลเสียมากขนาดนี้ พี่ไอว่าเราควรหันมารับประทานอาหารธรรมชาติอย่างผักผลไม้ เพื่อเป็นการล้างพิษกันบ้างแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ